สวัสดีครับผม วันนี้ผมพาไป เยี่ยมเยือน พี่น้องแรงงานไทย ที่พักในหอพักอยู่ห้องข้างๆผมนี่แหละครับ ไปแวะเยี่ยมเยียนถามข่าวแกบ้าง เพราะว่าปกติก็ไม่ค่อยได้ไปห้อง อื่นครับผมห้องอยู่ห้องใครห้องมันครับผม แต่ช่วงนี้ก็ปนปนมาบ้างแล้วครับพวกผมก็ไม่ได้โดนล็อกอยู่แต่ในห้องเพราะว่าออกได้อยู่ครับผม เพราะกำลังรอฟังผลกันอยู่ก็ตรวจเชื้อกัน กำลังได้รับการตรวจหมดแล้วครับห้องผมก็ห้องข้างๆก็ได้ตรวจแล้วแต่ยังรอผลอยู่ครับ ผลยังไม่มาครับผม แล้วเราอัปเดตกันซะก่อนนะครับดูสถานการณ์กันบ้าง วันนี้ วันที่สิบเอ็ดแล้วนะครับสิบเอ็ดกรกฎาคมสองห้าหกสามครับผมเมื่อวานนี้ก็เป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของสิงคโปร์ครับผม ก็ปิดหีบกันตอนสี่ทุ่มครับเลื่อนเวลาออกไปครับผมถึงสี่ทุ่มเพราะว่ามัน ตามระเบียบก็ทิ้งระยะห่างกันครับมันก็เลยช้า ครับผม ก็ก็อย่างที่รู้กันนะครับ ผลโหวตออกมาก็เป็นนั้นว่า พรรครัฐบาลเก่า ได้ที่นั่งกว่าที่นั่งเหมือนเดิมนะครับ แปดสิบสามที่นั่งตามข่าวนะครับ โอเคครับผมเรามาเริ่มอัปเดตสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ในสิงคโปร์กันเลยนะครับผม เริ่มจากรายละเอียดเมื่อวานนะครับรายละเอียดเมื่อวานวันที่สิบกรกฎาคมสองห้าหกสามครับผมยอดผู้ติดเชื้อทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดรายนะครับ เป็นเคสนำเข้าหนึ่งรายแล้วก็เคสชุมชนสิบหกรายเคสชุมชนสิบหกรายนี้เป็นคนสิงคโปร์เจ็ดคนครับผมแล้วก็ ห้าคนนี้เป็นผู้ถือบัตร S-Pass หรือผู้ผู้อยู่อาศัยถาวรครับผมและอีกอีกสี่คนสี่รายนี้เป็นขอถือ work permit ครับผมใบอนุญาตทำงานกรณีในหอพักก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่รายครับผมเยอะอยู่ครับ ครับรายละเอียด ที่ได้ออกจากโรงพยาบาลเมื่อวานนะครับผมออกจากโรงพยาบาลทั้งหมดเมื่อวานนี้ก็หนึ่งร้อยสามสิบห้ารายนะครับ แล้วมารวมยอดกันเป็น ทั้งหมดออกจากโรงพยาบาลมาถึงเมื่อคืนนี้อัปเดตถึงเมื่อคืนนี้ครับผม สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ รายครับผม สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ รายที่ได้รับการรักษาหายออกจากโรงพยาบาลนะครับผม แล้วยังมีผู้ที่ยังอยู่ในโรงพยาบาลอีกสองร้อยสามรายครับผมสองร้อยสามรายก็มี ไอ ซี ยู หนึ่งรายครับผม ต่อกันวันนี้เลยนะครับ วันที่สิบเอ็ดกรกฎาคม ตรวจพบผู้ติดเชื้อ รายใหม่เพิ่มอีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบครับผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบรายหนึ่งร้อยเจ็ดสิบรายนี้เป็นกรณีชุมชนเยอะนะครับยี่สิบสี่รายนะครับ ยี่สิบสี่รายนี้เป็นคนสิงคโปร์ก็เจ็ดรายครับผม เจ็ดรายคนสิงคโปร์แล้วก็สิบเจ็ด สิบเจ็ดรายนี้เป็นผู้อาศัยถาวรหรือถือ S-Pass ครับผม ยอดผู้ติดเชื้อสะสมทั้งหมดนะครับ ยอดผู้ติดเชื้อสะสมทั้งหมดในสิงคโปร์อัปเดตถึงวันนี้นะครับที่ว่าบวกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเข้าไปเนี่ยครับผม บวกวันนี้เข้าไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับนี่ คือยอดก็ได้ที่ สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม รายครับ สี่หมื่นห้ ห้าพัน เจ็ดร้อยแปดสิบสาม รายครับผม แล้วก็รวมยอดผู้ที่ออกจากโรงพยาบาลทั้งหมดครับ ที่ออกมาที่อัปเดตตั้งแต่คืนวันที่สิบนะครับผมวันนี้ก็มีออกอยู่ครับแต่รายงานจากสาธารณสุขสิงคโปร์ยังไม่อัปเดตครับจะอัปเดตกันช่วงตอนกลางคืนนะครับและยอดตอนนี้อยู่ที่ สี่หมื่น หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ รายครับที่หายแล้วครับรักษาหายแล้วออกจากโรงพยาบาลแล้วก็อยู่ตามศูนย์อะไรมั่งที่ recover ตรงที่ในเรือหรือว่าในโรงแรมครับผมแต่ว่ารักษาหายปลอดเชื้อแล้วครับผม กรณีเสียชีวิตยังไม่มีรายงานเพิ่มนะครับยังคงเป็นยี่สิบหกรายเท่าเดิมนะครับ ก็ติดตามกันต่อไปนะครับติดตามข่าวข่าวครับพี่น้องที่แรงงานไทยที่อยู่ในสิงคโปร์ก็เพราะว่า ข่าว ลือกัน ให้เซตก่อนว่าหลังเลือกตั้งจะมีการล็อกดาวน์กันอีกกลับไปอยู่กลับไปสู่เฟสหนึ่งกันอีกแต่ยังไม่มีความแน่ชัดเจนครับผม เพราะว่าสาธารณสุขสิงคโปร์ก็พยายามหามาตรการป้องกันอะไรทุกอย่างอยู่ครับต้องมีแนวทางแก้ไขอยู่ ครับผมยังพอควบคุมอยู่อยู่แต่ว่าสถานการณ์เคสชุมชนมันก็เพิ่มขึ้นมาเยอะอยู่แล้วครับยังไม่มีความชัดเจนนะครับในเรื่องที่ว่าจะล็อกดาวน์กันต่ออีก คงจะเป็นแบบว่าคงเป็นทางเลือกสุดท้ายตรงนั้นนะครับคงมีทางแก้ไขอย่างอื่นอยู่แล้วแต่สาธารณสุขสิงคโปร์จะพิจารณาหาทางแก้ไขครับผม ครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูเขาทานข้าวกันนะครับผม ดูเขาทานข้าว How Maya today? Good. Today good, huh? Today what? Fish or chicken? Fish.
Please.
Ah, uh, you already finished?
You want same, same, please same, you know.
Oh, same. Today you not take Chinese food for me, ah?
Same no give.
Uh, this one or India or Malay?
Croatia, Croatia.
โอ้ให้ผมกินเหมือนกันกับเขาวันนี้อาหารไม่ได้เอาอาหารคนจีนมาให้ผมไม่ได้เอา Chinese food มาให้ผม เดี๋ยวผมพาไปดูเยี่ยมพี่น้องไทยอยู่ห้องข้างๆครับผมแป๊บนึงครับผม สวัสดีครับป๋า
เอาอันนี้เอาดิ
ครับผม
เขาติดตามหุ้งกิน
โอ้เป็นตาแซ่บจังเนอบาดนี้
แรง หาหารายได้พิเศษบ่อยู่เนี่ย
โอ้ก็ทำไปละครับดีกว่าอยู่ซื่อๆครับผม
ตำส้มตำตำส้มตำ
มันเครียดมันอย่างก็เฮ็ดหาแนวเฮ็ดไปซื่อๆนี่ล่ะผมก็ได้พอได้อัปเดตเอาบ่เก่า รายงานพ่อแม่พี่น้องทางบ้านเฮานู้นเป็นจังไดครับผม
เดี๋ยว เขาเขาเขาไม่แจก
ครับผมก็เป็นจังซี่แหละครับผมก็
ครับเขาเขาไม่แจกก็มีอย่างนี่มันกินได้บ่มันกินบ่ได้
อ๋ออันนี้เป็นของคนจีนครับผม
อ่าเขา
มื้อนี้ของผมได้กินของอินเดียแล้วมื้อนี้เพราะเขาเอามาบ่เอามาให้เขาเอามาให้แต่ของอ่า
ว่า ได้ประกันตำบักฮุงได้นี่
ครับผมก็ตำเสริมผมก็ตำตลอดเด้
อ่ะ
ก็ใส่บ่บ่นั่งบ่นั่งบ่นั่งเลยครับผมเดี๋ยวดูเบิ่งเอาตำตำตำ
ตำบักฮุงว่าท่านซื้อบักนาวก็เรียนมาเนี่ย
ครับ ครับผม จักคนครับอยู่นี่ครับห้องครับ เดี๋ยวพี่น้องไทยเฮาในนี่ก็ได้ครับผม พี่น้องทางบ้านเฮาหมดนั่นแหละ
แล้วคนมาทำสี่สี่คน
ครับมีแต่ผมอยู่ผู้เดียวอยู่นั่น อยู่แต่กับบังคลาผมมีผู้ปากผู้เว้านำ เอาตำแซ่บๆเด้อ
จังว่าเอาล้างเข้าไปแล้ว
นี่แหละครับชีวิตในหอพักคนงานครับผม
นะ
ออกไปไหนไม่ได้แล้วครับเข้าสู่เดือนที่สี่แล้วนี่ก็
ได้สมัคร สมัครแม่
เอา
หาวัน
บอก สัมภาษณ์ความรู้สึกนะครับเป็นไงอยู่เข้าสี่เดือนละ
ถามดูเป็นยังไง
ครับผม โอ้มึงหนูความเป็นอยู่เป็นไง บอกข่าวบอกข่าวไปหาพี่น้องทางบ้านเฮาบ่
โอ้ยความ อยู่สามเดือนสี่เดือนหยุดมานี่ก็บ่เป็นปานใดหรอกโอ้ อึดอัดซ้ำขังขังไว้ในกรงไว้ไปไสมาไสก็บ่ได้
ครับผม
มันได้กินกับนอน
ผลตรวจออกหรือยังปะ ผลตรวจมาหรือยังครับ
ผลตรวจ ยังบ่เห็นนะตรวจเลือดตั้งแต่แล้วบ่
Work สแกนเบิ่งยังเป็นสีเขียวอยู่ยังเป็นสีแดงอยู่บ่เขียวหรือยัง
เวิร์กดิ
ครับผม
บ่ได้สังเกตไว้
ผมสแกนเบิ่งของผมยังเป็นสีแดงอยู่เลยครับ
บ่อันนี้เขาสแกนแบบใด
อ๋อ Work Pass เด้ เอ จี Work Pass มีแอป เอ จี Work Pass
อ่า
แล้วก็เอามี คิว อาร์ code สแกนด้านหลัง Work Work เอานะ
อ๋อเขาสแกนโค้ดด้านหลังมันบ่
สแกนมันสิขึ้นมาเลยติ้งสีแดงขึ้นมาครับผม
เปิดเปิดมีดเฮาบ่สแกนสกูตอ๋อ
ครับที่มี คิว อาร์ code นั่นแหละถ้ามันเป็นสีเขียวมันก็สีเขียวขึ้นมา
อ๋อ อ่า
ว่าออกไปทำงานได้ can go to work
อ๋อ บ่ได้
สีแดงขึ้นมามันสิ สีแดงก็ cannot cannot go out to work มันจะบอกออกไปไม่ได้
อ๋อ
ยังอยู่ของผมยัง
เปิดเปิดมีดเฮาน่ะติ
ครับผมผมยังสิขึ้นออกในโทรศัพท์ในแอปมันเลย
ยังบ่ทันได้เฮ็ดเบิ่ง
แล้วก็มันของ เอ็ม โอ เอ็ม เค เขาก็จะเช็คเช็คว่าผลของตรวจเรามันสิเช็คได้แต่มันบอกให้รอผลสองสามวันเช็คยามใดก็รอผลอีกสองสามวัน
อ่า
ครับผม
แล้วต้องขับผมมีเกินเบิ่ง
ครับผม มันมีเอ่อ เอ็ม โอ เอ็ม เค มันบอก Tech Together
อ่า
สองแอปสามครับอันนี้นะ เอ ซี Work Park เนี่ยเกี่ยวกับ Work เขานั่นแหละ ครับผม
เอามาให้เพิ่นสัมภาษณ์ได้ไหมยังเอ้ย
โอ้ยสัมภาษณ์ได้ครับ
ฟังได้สัมภาษณ์ไปหาเพิ่นก็ได้
อืม นั่งก็ได้ครับนั่งก็ได้ผมไม่อยากเข้าไปไหน นี่ครับห้องนอนห้องครัวครับ
ยันกล้อง เหงากว่าแล้วผมนี่ล่ะ
ห้องครัวทำกับข้าวครับผมนี่นะห้องครัว นี่ห้องโถงครับผม ข้างในก็เป็นห้องนอนสำสำหรับนอนครับอยู่ตรงข้ามกับห้องผมครับใกล้ๆกันนี่แหละหันหน้าเข้าหากันแต่ผมก็ไม่ได้เคยเข้ามาสักทีครั้งแรกนะครับ
อ้าวแค่แค่นี้
ดูวิวข้างนอกเข้าห้อง ครับผม ห้องตรงนี้ก็ตรงนั้นก็เป็น ร้านอาหารครับร้านมินิมาร์ทของที่พักครับผมทางประตูทางเข้าที่พัก ครับผมก็ออกกันไม่ได้แล้วครับเข้าที่ออกที่ตรงโน้นตรงที่ประตูป้อมยามที่คนเดินไปเดินมาอยู่นะครับผม ตรงประตูเข้าออกตรงนั้นครับผมสั่งของก็สั่งที่นี่นะครับผมมาส่งของได้เป็น เป็นร้านอาหารเป็นเกตติ้งก็มีอาหารอินเดียอาหารคนจีนอะไรก็มีอยู่ครับ coffee shop แล้วก็ด้านในก็เป็นร้านค้าครับผม เป็นร้านมินิมาร์ท สั่งอาหารจากที่นู่นแล้วครับมาทำกันกินบ้างก็กินแต่ข้าวกล่องมันก็ไม่ไหวนะครับ ข้างล่างก็คนเดินออกกำลังกายกันครับผม นี่ยามเย็นนะครับห้าโมงกว่าจะหกโมงแล้วครับ ข้าวเย็นอาหารตอนเย็นข้าวกล่องเขาก็ ลงไปรับมามาเรียบร้อยแล้วครับ ดูป๋าแกทำส้มตำครับผม ดูข่าวไหมป๋า
นะ
นี่แต่คนหวั่นว่าเขาจะล็อกดาวน์ต่ออีกหลังเลือกตั้ง
เอามาที่ล็อกโดนแท้
ยังยังไม่ไม่สรุปครับกระทรวงสาธารณสุขเขายังไม่สรุปผมก็อ่านข่าวดูอยู่
อ่า
ไม่สรุปหรอกไม่งั้นเขายังหาทางแก้ไขอยู่ยังไม่จะกลับไปเฟสหนึ่งเหมือนเดิม จะกลับไปเฟสหนึ่งเหมือนตอนแรกมันก็ไม่ได้แล้วกลับไปล็อกดาวน์อีก
ตายแล้วมันเฮ็ดงานง่ายเท่าไหร่
ครับผม มันยอดผู้ติดเชื้อมันเคสชุมชนยังหลายได้ครับ ครับผม เพราะเมื่อนี้ก็ยังร้อยเจ็ดสิบอยู่เลยเมื่อวานนี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด อ๋อมึง
แย่สมกับ
ส้มตำครับผมโอ้แต่แซ่บอยู่เด้อนี่ครับอันนี้ข้าวกล่องของแจกครับผมพี่ครับอันนี้นี่ตำ ส้มตำเสริมครับนี่ก็เขาแจกครับแอปเปิล อันไหนกินได้ก็กินครับกินไม่ได้ก็เออ ทำอ่านึ่งข้าวเหนียวกินทำอาหารเราผมก็เหมือนกันบางวันก็ทอดปีกไก่ทำส้มตำกิน
นะฮะอยู่กัน
เอาไปไหนทำไมมากินพร้อมกัน
ไปน้ำเลยมาใส่ตำบักหุ่ง
เอาเอาเส้นแซ่บครับปลาเส้นแซ่บเส้นแซ่บ
ครับครับครับ
เอาแค่นี้นะครับขอบคุณนะครับปลา
ครับโอเคโอเค
ครับผม